เรื่องผีผี เรื่อง เงาผี ประพันธ์โดย นินราตรีอ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดเรื่องต่อไป ขอบคุณค่ะ แก้วราตรีสาวสวยวัย 23 ปี เรียนจบจากมหาวิทยาลัยในกรุงเทพ ระหว่างรอสัมภาษณ์งานที่สมัครเอาไว้ เธอเดินทางกลับมาบ้าน ซึ่งอยู่ที่จังหวัดอยุธยา เพื่อพักผ่อนสมอง หลังจากเรียนหนังสือมาตลอด4 ปี แทบไม่มีเวลาไปไหน ขณะที่เธอเรียนต้องทำงานส่งอาจารย์ตลอด บางคืนแทบไม่ได้หลับนอน จนร่างกายซูบผอม แต่เธอก็พยายามรับประทานอาหารบำรุงกำลังเพื่อให้ร่างกายแข็งแรง หลังจากเรียนจบ เธอรู้สึกโล่งมาก เหมือนยกภูเขาออกจากอก เวลาที่อยู่บ้าน เธอจะนอน กิน และเที่ยวให้เต็มที่ บ้านของเธออยู่ติดริมแม่น้ำ ซึ่งมีความลึกและกว้างพอสมควร มีท่ายื่นออกไปเพื่อสะดวกในการลงไปอาบ แม้ว่าที่บ้านมีห้องน้ำสะอาดและมิดชิด แต่แก้วราตรีชอบที่จะตักน้ำและนั่งอาบที่ท่ามากกว่า สิ่งที่ควรปฏิบัติสำหรับอาบน้ำในเวลากลางคืนของเธอก็คือ ไม่ลงไปในแม่น้ำเด็ดขาด เพราะมีความรู้สึกว่ากลัวสิ่งที่อยู่ใต้น้ำ แก้ว เมื่อไหร่จะขึ้นจากน้ำเสียทีจ๊ะ เสียงแม่ตะโกนถามหญิงสาว หลังจากที่ใช้เวลาอ้อยอิ่งอยู่กับความเย็นที่ท่าน้ำพอสมควร เดี๋ยวก่อนค่ะแม่ น้ำเย็นสบายตัวจังเลยค่ะ เดี๋ยวก็ไม่สบายหรอก ระวังตัวด้วยล่ะ ผู้ชายจิตลามกก็มี มันเห็นแก้วแล้วหน้ามืด อยากปล้ำขึ้นมา เราจะแย่นะลูก คำเตือนของมารดาที่ดังเจ้าแจ้ว หญิงสาวรู้สึกกลัวขึ้นมาทันที หลังจากคิดว่าคงไม่มีใครจิตลามก เพราะอยู่ที่นี่ตั้งแต่เล็กจนโต เธอลืมไปว่าทุกวันนี้โลกเปลี่ยนไป คนชั่วมีเยอะขึ้น ความปลอดภัยในชีวิตลดน้อยลงไปทุกที ค่ะแม่ แก้วจะขึ้นแล้ว เร็วๆลูก แม่จะปิดบ้าน พ่อแกก็ไม่รู้ว่าจะไปช่วยงานบุญเขาถึงไหน จนป่านนี้ยังไม่กลับเลย จะให้ไปยืนเฝ้าลูกซะหน่อยก็ไม่ได้ เสียงมารดายังคงบ่นงึมงึมงำงำไปตามประสาแม่บ้านทั่วไป ที่ห่วงทุกคนในครอบครัว แต่ไม่เคยห่วงตัวเอง ขอแค่สมาชิกในบ้านมีความสุขก็พอแล้ว แก้วราตรียังอดคิดไม่ได้ว่าถ้าหากเธอแต่งงานมีครอบครัวจะทำได้ครึ่งหนึ่งของแม่หรือไม่ เพราะรู้ดีว่าไม่ใช่ผู้หญิงเรียบร้อยเท่าใดนัก อาบน้ำดีกว่า ขอแค่ขันสุดท้ายเท่านั้น หญิงสาวยุติความคิดทั้งหมดทั้งปวง แล้วก้มลงไปตักน้ำใต้ท่าขึ้นมา ราดรดตัว แต่ก็ต้องสะดุ้งเมื่อได้ยินเสียงกึกกึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกระทบกระแทกกับเสาท่าน้ำ เสียงอะไรหรือว่ามีขอนไม้ติดอยู่ข้างล่าง ช่างเถอะผลัดผ้าดีกว่า หญิงสาวผลัดเปลี่ยนผ้าถุงเก่าที่เปียกน้ำมาเป็นผ้าถุงแห้ง แล้วเช็ดเนื้อตัวด้วยผ้าขนหนู จนหยาดหยดน้ำแห้งหายไป ถ้าหากว่าเธอก้มมองดูใต้ท่าน้ำคงช็อกจนหมดสติ เพราะมีศพผู้ชายลอยอืด อ้าปากตาเหลือกถลนอยู่เหนือผิวน้ำ ทุกครั้งที่น้ำกระเพื่อม แขนของศพจะกระทบกับเสาจนเกิดเสียงดัง หญิงสาวอาบน้ำเสร็จเดินไปที่บ้าน จู่ๆก็มีเงาสีดำลอยจากซากศพตามติดเธอไปตลอดเวลา และมันชะงักเมื่อเห็นเจ้าที่ยืนอยู่ มันจึงไม่กล้าขึ้นไปข้างบนบ้าน ได้แต่วนเวียนอยู่ข้างล่าง และพยายามส่งกระแสจิตไปให้แก้วราตรี ลงมาหาผมสิ เราจะได้อยู่ด้วยกัน เสียงเหมือนคนกระซิบข้างหู แก้วราตรีดังขึ้น แต่เธอยังคงนอนนิ่ง หลับตาพลิ้มไม่รับรู้สิ่งใดๆ นอกจากความฝันที่เหมือนจริง เธอเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง อายุประมาณ 35 ปี หน้าตาสวย รูปร่างอวบ ผิวคล้ำ ความสูงพอๆกับเธอ ผู้หญิงคนนั้นกำลังร้องไห้ น้ำตาแทบเป็นสายเลือด พี่กำนันทำร้ายเขาใช่ไหม อะไร ฉันจะทำอย่างนั้นทำไมเล่า แก้วราตรีสะดุ้งต่อเสียงห้าวดุนั่น เธอรู้สึกคุ้นหูเหลือเกิน เหมือนว่าเคยได้ยินที่ไหนมาก่อน แต่นึกไม่ออก พี่กำนันบาปมาก ถ้าทำอย่างนั้นกับเขา รู้ไหม เขาเป็นคนดี ช่วยเหลือฉันทุกอย่างเลยนะ ช่วยเหลือ แล้วแอบมีอะไรกับเธองั้นหรือ ผู้ชายร่างใหญ่ที่แก้วราตรีเห็นข้างหลัง ส่งเสียงดังถามสาวใหญ่ที่ยังคงร้องไห้ฟูมฟาย ราวกับเสียใจสุดขีด เราไม่มีอะไรกัน พี่กำนันเข้าใจผิด ถึงเราจะมีอะไรกัน พี่ก็ไม่มีสิทธิ์ เพราะฉันเป็นเมียน้อยของพี่ อยู่อย่างหลบๆซ่อนๆ ไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำว่าเรามีอะไรกัน ผู้หญิงคนนั้นยังคงพูดด้วยความเจ็บช้ำกับสถานะของตัวเองในเวลานี้ ว่าเป็นแค่เพียงตัวสำรองของกำนันร่างใหญ่ หยุดได้แล้ว อย่าพูดอย่างนี้ให้ฉันได้ยินอีกนะ ไม่อย่างนั้นเธอเจ็บตัวแน่ พี่ก็ได้แต่ขู่ฉัน ไม่รู้ล่ะ ถ้าพี่ทำอะไรเขา ฉันจะบอกความจริงกับทุกคน โอ๊ย สาวใหญ่ยังพูดไม่จบ กำนันตวัดฝ่ามือ ตบหน้าเธออย่างจัง จนเกิดเสียงดัง หน้าเธอหัน แล้วล้มลงไปกองอยู่กับพื้น เลือดไหลออกจากตรงมุมปาก จำไว้ อย่าอวดดีกับฉันเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นจะเจ็บตัวกว่านี้ กำนันขู่เสร็จ หันหน้ามาช้าๆ แก้วราตรีสะดุ้ง เมื่อเห็นหน้าเขาชัดเจน รู้ว่าเหมือนบิดาของเธอมาก จนอุทานออกมาดังๆ พ่อ ร่างงามสะดุ้ง ลืมตาขึ้น ใจเธอเต้นแรง แล้วนอนลืมตาในความมืด ที่มีแต่ความเงียบสงัด และได้ยินเสียงรถยนต์ดัง จากนั้นจอดหน้าบ้าน เธอรู้ว่าพ่อกลับบ้านมาแล้ว พ่อเธอเป็นกำนันที่มีคนนับหน้าถือตามากมาย พ่อมักจะมีงานของลูกบ้าน ทั้งกลางวันและกลางคืน จึงไม่ค่อยมีเวลาอยู่ที่บ้านเท่าใดนัก หญิงสาวสงสารมารดาที่ถูกทิ้งให้อยู่คนเดียวบ่อยๆ จู่ๆความง่วงเข้าครอบงำอีกครั้ง เธอหลับไปพร้อมกับมีเงาสีดำ เป็นรูปร่างคน วูบมาเกาะอยู่ที่หน้าต่าง ลงมาหาผมหน่อย ลงมาสิ เสียงผู้ชายเร่งเร้าให้แก้วราตรีลงไปข้างล่าง เธออยู่ในสภาวะครึ่งหลับครึ่งตื่น พยายามฝืนที่จะลืมตา แต่ลืมไม่ขึ้น และแล้วร่างงามลุกขึ้นนั่ง เปิดประตูออกไป เดินลงบันไดอย่างช้าๆ คุณทำดีมาก เราจะอยู่ด้วยกัน <laughs> เงาดำซึ่งเป็นเรือนร่างผู้ชายหัวเราะชอบใจ มันยืนเคียงข้างกับเธอ โอบแขนและรวบร่างงามเข้าหา เธอไม่ขัดขืนแต่อย่างใด ฉันจะอยู่กับพ่อแม่เท่านั้น เธอพูดออกมาจากจิตใต้สำนึก แต่เงาดำกลับส่งเสียงเกรี้ยวกราด ผลักร่างเธอออกห่างเต็มแรง ไม่ได้ ไม่ต้องอยู่กับไอ้กำนัน โอ๊ย ฉันเจ็บนะ หญิงสาวกรีดร้องเสียงดัง หลังจากรับรู้ถึงความเจ็บปวดที่ได้รับ สติกลับคืนมา เธอลืมตาในความมืด ใจหายที่รู้ว่า ยืนอยู่ข้างล่าง เรามายืนอยู่ที่นี่ได้ยังไงนะ แก้ว แก้ว ลงไปทำอะไรข้างล่างล่ะ ไฟที่ติดตรงชายคาบ้านสว่างขึ้น มารดาส่งเสียงถาม ท่าทางตกใจที่เห็นเธอนั่งอยู่กับพื้น ครู่หนึ่งพ่อตามออกมา และพากันลงบันไดมาหาเธอ แก้ว นี่มันตี 3แล้วนะ ลูกลงมาทำไมข้างล่าง พ่อคะ แก้วก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ แต่รู้ว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง เขาเรียกให้ลงมาหา ชวนให้ไปอยู่ด้วยกัน แต่แก้วบอกไม่ไป เขาโกรธแล้วผลักแก้วล้มลงกับพื้นค่ะ หญิงสาวเล่าให้บิดากับมารดาฟัง ซึ่งก็เห็นสีหน้าของท่านทั้งสอง มีท่าทางตื่นตื่น พ่อคิดว่าแก้วฝันไปมากกว่า ขึ้นบ้านเธอลูก กำนันดึงแขนลูกสาวลุกขึ้น แล้วพาเดินขึ้นบันได ทว่าคนเป็นภรรยาทำหน้าตกใจ เมื่อเห็นบางสิ่งบางอย่างอยู่เคียงข้างลูกสาว โอ้ตายแล้ว มีอะไรหรือแม่ กำนันเรียกภรรยาว่าแม่ และเธอก็เรียกเขาว่าพ่อเช่นกัน คือว่าขึ้นบ้านเถอะนะ เธอเร่งให้สองพ่อลูกขึ้นไปบนบ้าน ด้วยท่าทางหวาดกลัว หลังจากส่งลูกสาวเข้าห้องนอน และกำชับไม่ให้ออกมาข้างนอก จนกว่าจะสว่าง เธอจึงลากข้อมือสามีเข้ามาในห้องนอน พูดด้วยเสียงสั่นระรัว พ่อกำนัน เมื่อครู่ฉันเห็น แม่เห็นอะไรจ๊ะ กำนันถามด้วยความแปลกใจ เพราะเห็นสีหน้าท่าทางของภรรยาแล้ว รู้ว่าจะต้องมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น ก่อนที่ลูกจะขึ้นบ้าน ฉันเห็นเงาผู้ชายดำๆ อยู่เคียงข้างลูกสาวเรา มันตามติดตลอด ฉันกลัวว่ามันจะเป็นเงาผี เหลวไหลน่า ผีไม่มีหรอก ไร้สาระ เราจะไม่พูดเรื่องนี้กันแล้วนะ เข้าใจไหม จ้ะ พ่อกำนัน บางทีตาฉันอาจจะฝาดไปก็ได้ ขอโทษที่รบกวนเวลานอนของพ่อจ้ะ คนเป็นภรรยากล่าวด้วยเสียงสั่นๆ พยายามคิดว่าสิ่งที่เห็นเป็นแค่ตาฝาดไปเท่านั้น ทั้งที่รู้แก่ใจว่ามันไม่ใช่ ขอให้ลูกแม่ปลอดภัยด้วยเถิด สิ่งร้ายๆอย่าเกิดขึ้นเลย แก้วราตรีรับรู้ตลอดเวลาที่กลับมาอยู่บ้าน มารดาจะจับตามองดูเธอ ไม่ยอมให้ห่าง และให้รีบขึ้นบ้าน เมื่อความมืดมาเยือน เหมือนกลัวอะไรบางอย่าง ทั้งที่ความจริงแล้ว เธออยากจะไปเที่ยวข้างนอก ดูหนังฟังเพลงกับเพื่อนที่เคยเรียนมาด้วยกัน ตั้งแต่เด็กๆ แต่ก็ไม่อาจทำอย่างนั้นได้ เธอกลัวมารดาไม่สบายใจ จึงขออยู่บ้านเพียงอย่างเดียวพอมืดมาก็เข้าห้อง ดูรายการโทรทัศน์ที่ชอบ แต่ยังแปลกที่เธอยังฝันเห็น เงาดำร้องเรียกให้ลงไปหาบ่อยๆ ให้ลงไปหาบ่อยๆ คืนหนึ่ง ขณะที่นอนหลับ หญิงสาวมีความรู้สึกว่าได้ยินเสียงน้ำดังกระเพื่อมใกล้ๆ สลับกับเสียงผู้ชายร้องเรียกตามมา มาหาผมสิ เราจะอยู่ด้วยกัน เสียงนั้นเศร้าน่าสงสารเหมือนว่าต้องการที่จะให้เธอ ลงไปข้างล่างจริงๆ และเสียงดังยังคงเร่งเร้าอยู่เช่นเดิม บีบหัวใจให้สั่นไหว จนเธอรู้ว่าไม่อาจที่จะทนได้อีกต่อไป แก้วราตรีลุกขึ้นจากที่นอน เธอเดินไปที่หน้าต่าง เมื่อมองลงไปจึงเห็นเงาดำๆของผู้ชายสูงใหญ่ยืนอยู่และแหงนหน้ามองมาที่เธอ ดวงตาคู่นั้นทอประกายวาววับน่ากลัว สลับกับเสียงหมาหอนโหยหวน ความเย็นของอากาศยามค่ำคืนที่เป่าปะทะร่างจนเธอห่อตัวเข้าหากัน พ่อกับแม่ห้ามไม่ให้ฉันลงข้างล่าง เธอพูดออกไปเบามาก แม้แต่ตัวเองยังไม่ได้ยินด้วยซ้ำ แต่เสียงหัวเราะเย็นยะเยือกยังคงดังขึ้น ซึ่งบาดลึกเข้าไปในความรู้สึกอย่างที่สุด <laughs> จะไปสนใจอะไรกับไอ้กำนัน มันไม่ใช่คนดีหรอก นี่คุณว่าพ่อฉันทำไมอ่ะ ทำไมจะว่าไม่ได้ ในเมื่อมันคือพ่อพระซาตาน เลวอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ มากับผม แล้วจะรู้ว่าพ่อคุณเลวอย่างไร เงาดำเปล่งประกายพุ่งเข้าใส่เธอ หญิงสาวสั่นไปทั้งร่าง มีแต่ความกลัวและร้องกรีดออกมา ทว่าเจ้าเงาดำกวักมือเรียก เธอรับรู้ว่าอยู่กับที่ไม่ได้ จะต้องไปกับมัน ร่างงามจึงเปิดประตูลงไปข้างล่าง เสียงปิดประตูเบาๆ ปลุกให้ภรรยากำนันรู้สึกตัว เธอลืมตาขึ้น เงี่ยหูฟัง หลังจากรับรู้ว่ามีเสียงคนเดินลงบันได เธอจึงเรียกกำนันเบาๆ พ่อ พ่อตื่นเถอะ เสียงคนเดินลงไปข้างล่าง ใครจะลงไป ไม่มีหรอก ลูกเราไง คงลงไปข้างล่าง ใจฉันไม่ดีเลย กำนันได้ยินดังนั้น ถึงกับหูผึ่ง เป็นห่วงลูกสาวขึ้นมา อีกทั้งเสียงหมาหอน ดังทั่วคุ้งน้ำ ยิ่งใจเสียไปใหญ่ จึงคว้าไฟฉายขึ้นมา แล้วเปิดประตูเดินย่องๆออกไป โดยมีภรรยาเดินตามอยู่ข้างหลัง คนทั้งสองใจหายวาบที่เห็นประตูหน้าบ้านเปิดอ้า แสดงว่าจะต้องมีคนลงไป ซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหน นอกจากลูกสาวคนสวย พ่อกำนัน นั่นไงแก้ว ลงไปที่ท่าน้ำแล้วพี่ ฮะ แก้ว แก้วจะไปไหนลูก กลับมาก่อน กำนันก้าวพรวดลงบันไดด้วยความรีบร้อน จึงพลาดเท้าไถลร่างตกลงไปกองที่พื้นข้างล่าง ภรรยาหวีดร้องด้วยความตกใจ พ่อกำนัน เจ็บไหม ลุกขึ้นไหวไหมพี่ โอ้ย มันขัดยอกไปหมด รีบตามไปดูลูกที สงสัยจะละเมอ จ้าจ้าจ้าแก้ว กลับมาลูก จะไปไหน เธอพยายามเรียกลูกสาวที่ยังคงก้าวเดินไปอย่างช้าๆ เหมือนว่าไม่รีบร้อน ส่วนกำนันลุกขึ้นได้ เขาเดินขโยกขเยกตามมาทว่าเขาตกใจจนขนลุกซู่ เมื่อเห็นเงาดำของผู้ชายคนหนึ่ง จูงมือแก้วราตรีไปยืนที่ท่าน้ำ แล้วพาลงไปในน้ำ แก้ว อย่า อย่าลงไป กำนันร้องห้ามเสียงหลง ภรรยาเช่นกัน เข้าไปหาลูกสาว จับมือเอาไว้ แล้วดึงสุดตัว พร้อมกับเรียกชื่อลูกสาวตลอดเวลา แต่แก้วราตรีไม่รับรู้ใดๆทั้งสิ้น แก้ว แก้ว อย่าลงไปมันอันตราย <laughs> แกกลัวลูกตายกันหรือไง เสียงเย็นๆดังจากเงาดำดังขึ้น ภรรยากำนันชะงัก ตัวสั่นด้วยความกลัว ไม่ อย่าเอาลูกของฉันไปเลย มึงเป็นใครทำกับลูกกูได้ยังไงวะ กำนันถามเสียงเหี้ยม เขาไม่กลัวเจ้าเงาดำอีกต่อไป แกยังกลัวลูกตาย แล้วคนอื่นไม่รักตัวกลัวตายหรือไง แกถึงฆ่าฉันน่ะ เจ้าเงาดำเสียงดัง จนก้องไปทั่วคุ้งน้ำ กำนันชะงัก เจ้าเงาดำด้วยความกลัว ใจเริ่มเสีย ไม่กล้าเรียกลูกสาวอีกต่อไป แกเป็นใคร กูไอ้เขต คนสนิทของเรไรเมียน้อยแกไง แกหึงนางเรไรจนคิดว่าฉันจะไปจีบ ทั้งที่ไม่เป็นความจริง แกหลอกฉันมาฆ่า แล้วโยนทิ้งลงน้ำ เงาดำพูดด้วยเสียงที่เครียดแค้นต่อการกระทำของกำนันจอมโหด ภรรยาเขาอ้าปากค้าง ถอยหลังโกรธ มองสามีอย่างไม่เชื่อว่าเขาจะกล้าทำในสิ่งที่เลวร้าย พ่อกำนันทำอย่างนี้ทำไม พ่อขอโทษ พ่อผิดไปแล้ว ฉันไม่คิดเลยว่าพี่จะฆ่าคนตาย เธอตะโกนเสียงดัง เพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ๆ พากันสะดุ้ง แล้วมาที่ท่าน้ำ เห็นกำนันพูดดังๆ กับบางสิ่งที่มองไม่เห็นตัว กูผิดไปแล้วที่ฆ่ามึง มึงอย่าทำอะไรลูกกูนะ สิ้นคำร้องขอของกำนัน เสียงหัวเราะจากเงาดำดังขึ้น พร้อมๆกับศพที่ลอยอืดอยู่ใต้ท่าน้ำ ได้ลอยออกมาเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเอง ชาวบ้านพากันเข้าไปดู แล้วช่วยกันลากศพมามัดไว้กับเสาท่าน้ำ จับกำนันไว้ อย่าให้หนีไปไหนได้ เสียงใครบางคนบอกกับเพื่อน ให้จับกำนันเอาไว้ ในเวลานั้นเขายอมจำนนกับความผิด ได้แต่พูดขอโทษศพที่ชื่อเขตตลอดเวลา แก้วราตรีตกใจต่อเสียงร้องคร่ำครวญของบิดา จึงลืมตาขึ้นมองและกรีดร้อง เมื่อเห็นเงาดำยืนอยู่ตรงหน้า ก่อนจะวูบหายไปในศพที่ลอยเคลื่อนไหวไปมาตามแรงกระเพื่อมของน้ำ